ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับผม
FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิง ง่วงงามๆนะครับช่วงเวลาเลิกงานนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่คอกหอยอัดเด้อครับพี่น้องนะครับบ้าน ดงน้อย นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิงงามๆนะครับ เดี๋ยวไปเบิงง่วงงามน้ำเพิ่นนะครับมื้อนี้ก็เปิดราคาคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักแม่ลูกงามๆครับพี่น้องหรือว่ามักงัวสาวอย่าพลาดชมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่แรกกันเลยนะครับผมสวัสดีครับผมหอยอาร์ตครับผม
ครับผม
มีคู่ครับมื้อนี้ทั้งหมด
มีสองครับสองสาวครับ
สองคู่ก็สองสาวเนาะ
ครับผม
นะครับมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่แรกกันเลยนะครับเดี๋ยวให้อธิบายจังหน่อยคู่ที่แรกแม่ลูกเนาะ
ครับ ครับแม่ลูกลูก31
ลูก KF31 ครับพี่น้องได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
แม่ 6 เดือนกว่าครับ
ลูก6 เดือนกว่าเลยเด้อครับพี่น้อง
แม่ก็ท้องอีกแล้ว
แม่ท้องแล้วบ่ครับผม
ครับอเมริกานอก
ท้องกับ พ่อใดครับผม
อเมริกานอกครับ
มิสเตอร์อเมริกานะครับผมของ779ครับพี่น้องนะครับของกามปูฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ
แม่เพิ่นประกันท้องได้ไหมครับ
เช้าเรียบร้อยแล้วครับ
27 สิงหา 64ด้วยพี่น้องมือผสมนะครับลูกเป็นลูก KF31 ท้องที่ไหนครับในท้องแม่นี่
ท้องสองครับ
ตัวนี้ลูกแรกเนาะอยู่นะแม่กับท้องแล้วนะครับซื้อ2ได้3ครับพี่น้องประกันท้องครับพี่น้องคู่นี้
แม่นครับ
งามครับพี่น้องแม่ลูกครับเอาสำหรับผู้ มักสีแดงเข้มนะครับ พี่น้องลูกโบดจัดเลย เบิ้งครับ ลูกเฮ็ดเขาเลยด้วยครับพี่น้องลูกเฮ็ดเขาแล้วนะครับแม่ลอยเท่าไรครับส่วนสูงแม่
แม่นครับ 150บวกอยู่ครับ
150บวกอยู่ครับพี่น้องนะครับผม150บวกอยู่นะครับ
ครับ
สีจัดดีครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้หลายไปได้ครับห้อยเปิดไว้
เปิด18.7ครับ
เอานะครับผม
80,000
187,000 นะครับผมต่อรองได้ครับพี่น้องแม่ประกันทองนะครับซื้อ2ได้3ลูกแรก2ในทองนะครับผม
ครับผม ครับ
ลูกคอขาดำครับพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับ เอาคลิปหูดำนะครับ บดจัดสีแดงเข้มเม็ดบักขามครับพี่น้องคู่นี้บ่มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
บอครับบอครับประกันตำหนิทุก
เอาบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องนะครับคู่นี้แม่ลูกนะครับประกันบ่มีตำหนิส่ง
ประกันตำหนิทุกแนว ครับรับ
ถึงบ้านนะครับผม
แมนครับ
เอาครับ
ครับผมส่ง
เอาราคานี้พร้อมส่งแล้วบ่ครับผม
แมนครับแมนครับ
เอาราคานี้พร้อมส่งฮอดบ้านเอาเด้อครับพี่น้องนะครับมาเว้ามาต่อรองเอาน้ำเพิ่นเอาอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงคู่ที่แรกนะครับเปิดมา งามครับพี่น้อง คู่นี้นะครับ มาเบิ่งตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
อยู่บ้านดงน้อยครับ
บ้านดงน้อยตำบล
แวงนาง
แวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องคู่ที่แรกนะครับไปแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่สองนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่สองนะครับ
อำเภอเมือง ครับ
เอาแม่ที่สองนี่ก็
แม่ลูกครับ
แม่ลูกคือกันครับพี่น้อง
ครับลูกที่ไว้
นะครับแม่150บวกนะครับแม่150อยู่เนาะ
ครับแม่นครับ 150ขึ้นครับ
เอา ลูกที่ใดครับอยู่นะแม่
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นไล่ลูกมาเบิ่งก่อนนะครับ เอาลูกแรกครับพี่น้องเนี่ยมาแล้วนะครับลูกพ่อใดครับ
ลูกที่ไว้ครับมีใบมีหลอด
ลูกสาว CY096 ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับใบหลอดครบนะครับ
ครับ ครับ ลูก 3 เดือนลูกเฮ็ดเขาแล้ว
เอาลูกได้3 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับไม่ได้เขาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นไล่มาให้เบิ่งนะครับ แม่บ้านได้ผสมอีกเนาะ
เป็นสัตว์แล้วครับ
แม่เป็นสัตว์แล้วบ้านได้สมเนาะ
ได้ 3-4 มือแล้วเป็นสัตว์นะ
ลูกแรกด้วยครับพี่น้องลูก CY096 ครับพี่น้อง นะครับเอานี่ลูกเพิ่นมาแล้วลูก3 เดือนนะครับ CY096 ครับพี่น้อง
เขาเต็มแล้ว
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ่งหุ่นเพิ่นจักหน่อยนะครับ นี่ไปแล้วนะครับเอาไล่ไปได้ครับคู่แม่ลูกที่นี่
เปิด12.5ครับ
125,000ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเปิดคู่แม่ลูกได้พี่น้องเอา
ครับสีแดงเจ็ด
125,000 นะครับเอาลูกสาวกับ
สีแดงมาแสบตา
ในคลิปแล้วนะครับผมแลนไปเมื่อกี้นะครับติดมูจักหน่อย125,000ครับพี่น้อง
ครับแม่ลูกสดๆ
เอานะครับเอาขามางัวสาวครับบาที่นี่ นะครับคู่นี้กับผมมีตำหนิทั้งไรเนาะ
บอครับประกันตำหนิครับ
เอาคู่ใดเอาแม่ใดก่อนครับเอาแม่นี่ก่อนเนาะ
ครับผม
เอาแม่นี่นะครับอันนี้เป็นแม่สาวอายุจักเดือนแล้วครับผมตัวนี้
15-16 เดือนนี่ครับ
เอาประมาณ16 เดือนนะครับเอาบริเหตุเขาด้วยครับแม่นี่140บวกนะครับ
ครับ
ออกไผมักออกกระทบโค้งสูงใหญ่จังหน่อยนะครับ
ลูก520
เอาลูก SK 520 นะครับ
มีใบมีหลอด
หลายไปไหนครับบัดนี้เปิดแม่นี่
55,000ครับ
55,000ครับพี่น้องเอาสำหรับผู้หาราคาแม่สาวประหยัดไปเฮ็ดแม่บอกนะครับ
ครับ ลูก 520
ตัวนี้ ลูก SK 520บริเหตุเขาเด้อพี่น้องแต่ว่าโบดดีครับพี่น้องแม่นี่ได้ส่วนสูงนะไผมักงัว สูงใหญ่นะครับตัวนี้50,000เท่าไหร่ก็ครับ
55,000ครับ
55,000 นะครับของหอยอัดนะครับเบอร์โทรที่อยู่ขึ้นให้ครับพี่น้องนะขึ้นให้เรื่อยๆนะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้แม่สาวนะครับลูกพ่อใดครับ
ครับ ลูก68ครับ
อันนี้ลูก KF68 เนาะ
แมนครับ
นะครับอันนี้ลูกสาว KF68 ครับพี่น้องนะครับ ลูกสาว KF68 ด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ครับว่าอะไรครับ
จักเดือนแล้วครับ
ว่า14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับผมอันนี้งัวอายุ14
ครับ
เดือนส่วนสูงอยู่140ครับพี่น้องนะครับประมาณ140ลูก KF68 ครับพี่น้องกาเลต เอานะครับไล่ไปนะครับห้อยแม่นี่เปิดไว้
แม่นี่เปิดไป90ครับ
90,000ครับพี่น้องนะครับหางเง่าดีครับพี่น้อง ลำเง่าตัวนี้แดงเข้มเลยพี่น้อง ขอขาดำนะครับ เครื่องโบดจัดนะครับ เบิ้งขอขาจังไว้นะครับ หางยาวครับพี่น้อง
มีใบมีหลอดครับ
เส้นหลังนี้ใบหลอดครบเนาะ
ครับผม
นะครับ เอาไปตีเอฟได้ครับพี่น้อง ใครอยากเริ่มต้น เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกนะครับผม มักงัวแดงหัวโล้นนะครับ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อย สูงยาวครับพี่น้องแม่นี่นะครับ โบดจัดเบิ้งคลิปหูครับพี่น้อง หน้าก็สวยนะครับ ถือว่าโบดจัดเลยนะครับ 90,000 เนาะ
ครับผม
นะครับผม เอาเบอร์โทรนะครับ บัดที่นี่ครับพี่น้องอยากโทรมาสอบถามต่อรอง หรือว่าอยากได้ไปเลี้ยง หรืออยากมาเบิ่งอยู่คอกนะครับ เบอร์โทร
093
093
412
412
3246
3246 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
เอาเบอร์เดียวเลยครับ
เบอร์เดียวเนาะ
ครับผม
นะครับผม มาเบิ่งในทุกมื้อเนาะ
แม่นครับ แม่น
เอามาเบิ่งในทุกมื้อเด้อพี่น้อง คันว่างก็มาเบิ่ง มีโอกาสพามาทางพี่ บ่ไกลจากตลาดบ้านหันดอกพี่น้องนะครับ อยู่ใกล้ๆ เรือนจำสารคามนี่แหละพี่น้อง เข้ามาแค่ 3-4 กิโลนะครับ ก็ฮอดแล้วนะครับผม เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มักงัวงามทางสารคามก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่มีงัวดีพันธุกรรมดี เพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำเชื้อพ่อพันธุ์หลายๆ แหล่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางศูนย์วันชาตินะครับผมนะครับ โชคนิรมิตฟาร์มนะครับ แล้วก็วิไลฟาร์มนะครับ ใกล้ๆ นี่นะครับ พ่อพันธุ์ดีๆ ทางพี่ พันธุกรรมดีๆ เพิ่นมีหลายนะครับผม พี่น้องผู้อยู่ไกล เขาบ่ถึงก็มาหาแม่บอกจังซี่แหละครับพี่น้อง เอาไปแบ่งปัน เอาไปเฮ็ดแม่บอก จะคอยพัฒนาไป สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม ขอบคุณอ้ายหลายครับผม สวัสดีครับ